ดงทาบด้วยพี่น้อง ฟังปี ใครอยากมาแบบ อุ๊ย อยากมาแบบชมบรรยากาศ สามารถขับรถเก๋ง รถอะไรมาก็ได้พี่น้อง ทางมันดีเบิดแล้ว ดูสิ เสาไฟฟ้าแรงสูง ถนนคอนกรีต ถ้าฤดูน้ำหลากเนาะ ฤดูน้ำหลากก็ประมาณเดือนกันยายนเนาะ ปลายกันยายน ตุลาเงี้ย แถบนี้ก็คือท่วมเบิดเด้อพี่น้อง น้ำไหลแรงด้วยนะ เพราะว่าลำห้วยทับทันตีโค้งค่ะแถวเนี้ย งูลงงูเหลือมอะพี่น้อง ว้าย ข้อยเคยมาตอนปีที่แล้วเด้อ จนชาวบ้านเขาบอกว่า นาง เธอถอยกลับไปสา น้ำมันแห้งแล้วค่ะ พวกยาฆ่าแมลงนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเนาะพี่น้องเนาะ ป๊าด ยังไงเขาขี่รถเก๋งมาเก็บเห็ด เลิศจ้า โอ้โห เลิศเลิศ เห็นไหมคะ ขี่รถเก๋งมาเก็บเห็ดนะคะ กางเต็นท์ เปิดดริปกาแฟ เทกาแฟ กินกลางป่า โอ้ย ความสุข ความสุขค่ะ ผู้ใดว่าอีสานแล้งสิจูงแขนเข้ามาเบิ่ง ต้นไม้ก็ยังสวยรวย ต้นยางพาราก็ใส่ลา ต้นปาล์มน้ำมันก็ใส่ลา พี่น้อง มันสิแล้งได้จั่งใดล่ะพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย ผู้ใดมีเงินหลายๆ มาหาซื้อที่เด้อพี่น้องเด้อ ใครทำอะไรนะ เทรดเงินเยอะๆ อันนี้เงินเยอะๆ ซื้อที่เผื่อไทบ้านบันเทิงโชว์ด้วย บริจาคให้ไทบ้านบ้าง สักไร่หนึ่ง ไทบ้านจะได้อยู่อะไรเงี้ย อุ้ย ขอกันทั้งคลิปเลยนะคะเพื่อนๆ ขอแบบหน้าด้านๆ เลยนะ โอ้ย กูจะหาเงินได้นะ อ้าย สิ เราก็มาเจอฝูงควายอีกแล้วค่ะ ครับท่าน ฝูงควายไม่ถึงไร่เลย โอ้ ไร่คนอยู่แถวนี้บ่ อู้ เหมือนเฮ็ดเฮือนหลังบักใหญ่อยู่ในป่าพี่น้อง ป๊าด เห็นบ่ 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 เออ สวนมาดามแตนก็อยู่แถวนี้ละมั้ง เห็นบ่ นี่ โอ้ ทางเข้าป่า เออ พี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่ สวนปาล์มน้ำมัน เลิศ เป็นยวง คักหลายปะเทอ เลิศค่ะ เลิศเลิศ ผู้เห็นบ่ รถของ อพปร 1669 ก็เข้ามาถึงข้างใน พี่น้องเจ็บไข้ได้ป่วยโทร 1669 เข้ามาถึงสวนเลยนะจ๊ะ โอ้ พาคุณแม่คุณยายไม่สบาย มารับคุณแม่คุณยาย ผู้เข้ามาเกี่ยวหญ้า เลิศเลิศ อู้ มีตัววัวตัวสวยๆ อ่ะ ไปพาเพื่อนไปชมบรรยากาศกันต่อจ้า เห็นบ่ เสาไฟฟ้าแรงสูงกับเขามาถึงเบิดแล้วพี่น้อง น่าจะได้ถนนลาดยางเพิ่มอีกแน่ๆเลยเนี่ย ดูเขาตีเส้นสีแดงๆเพิ่มอีกแล้วนะเพื่อนๆ เห็นบ่ ตลอดแนวถนนคอนกรีตจากบ้านหนองสมอนมาบ้านโนนแถลง จากบ้านโนนแถลงไปบ้านหนองสมอนเนาะเพื่อนๆ เนี่ย เป็นโครงการสร้างสะพานจากงบเดียวกันแหละ เพราะว่าเห็นเขาขึ้นป้ายฝั่งนู้นตรงบ้านหนองสมอนด้วยว่าจุดเริ่มต้นการสร้างสะพานนะ สงสัยเขาจะได้ถนนลาดยางเพิ่มทับถนนคอนกรีต เลิศๆค่ะ เลิศๆ ทำไปเถอะเพื่อนๆ อะไรที่มันจะให้ความเจริญเป็นที่ตาสว่างเนาะ เปิดทางเข้าป่าพี่น้อง โอ้ย ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเนี่ย สิมาหาซื้อที่อยู่แถวนี้ เงินก็หายากยากกว่าสิได้เนาะ บางคนก็หาง่ายง่าย คลิกเอา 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 สวนยางพารา สวนปาล์มน้ำมันเพื่อนๆ เลิศ ที่นี่อำเภอห้วยทับทัน จังหวัดศรีสะเกษพี่น้อง แม่นภาคใต้เด้อ อีสานบ้านเฮาเด้อ นี่เห็นบ่ สวนปาล์มน้ำมันพี่น้อง ขออนุญาตถ่ายสวนปาล์มน้ำมันหน่อยนะคะ เห็นแล้วสะออนอะ เลิศมากแม่ เลิศจ้า ขอบคุณค่ะ เราไปต่อกันเลย นี่สวนยางพารา เลิศ นี่ต้นยางพารานี่ก็คือ 10 กว่าปีแล้วนะเพื่อนๆ พอค่อยมาอยู่แถบนี้ก็คือ 10 กว่าปีแล้วเนาะ ตอนนั้นมาอยู่มันก็โตแล้วนะ ประมาณ 7 2 14 อ่ะ ตีไปเลยอ่ะ 7 2 14 14 ปีนะอ่ะ ยางพาราเนี่ย รู้ก็ไปหาพืชพี่น้อง เห็นบ่ หาพืช ได้ฟืนกลับบ้าน สวัสดีค่ะ <laughs> ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ไทบ้านบันเทิงโชว์ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาเพื่อนๆไปด้วยบรรยากาศสวนยางพาราจังหวัดศรีสะเกษ อำเภอห้วยทับทัน ตำบลเมืองหลวงจ้า สวัสดีจ้า